วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมาตรฐานสำคัญของญี่ปุ่นคือ JIS B1301-1976 เป็นตัวกำหนดขนาดและพิกัดความเผื่อที่แน่นอนของลิ่มที่ทำมาจากเหล็ก ซึ่งใช้ในการส่งกำลัง ลิ่มเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อม เพื่อป้องกันไม่ให้เพลาและดุมของพูเล่หรือเฟืองหมุนแยกออกจากกัน ลิ่มหลักๆที่กำหนดในมาตรฐานนี้คือ ลิ่มแบบขนาน ซึ่งเป็นแบบที่พบได้บ่อยที่สุดในเครื่องจักรอุตสาหกรรม ทำไมมาตรฐานนี้จึงสำคัญต่อการทำงาน การใช้มาตรฐานนี้ช่วยให้เกิดความน่าเชื่อถือในงานอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณซื้อมอเตอร์ไฟฟ้า หรือตัวลดความเร็ว ที่ระบุว่าใช้ลิ่มตามมาตรฐาน JIS B1301-1976 คุณจะมั่นใจได้ทันทีว่าเมื่อนำไปประกอบกับพูเล่หรือ coupling ที่ทำร่องลิ่มตามมาตรฐานเดียวกัน ชิ้นส่วนเหล่านี้จะสามารถเข้ากันได้อย่างแม่นยำ ที่ BestConveyorCenter เรามีสินค้าได้มาตรฐาน อะไหล่สายพานมากกว่า 80,000 รายการ พร้อมประสบการณ์มากกว่า 18 ปี สนใจสามารถสอบถามเราได้ที่ BestConveyorCenter สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกร